เปิดรายได้โปรกอล์ฟหญิงชาวไทย ห้า อันดับสูงสุด อันดับ ห้า ปภังกรทวัฒนกิจโปรแพตตี้หรือโปรเหมียวอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลกเริ่มแข่ง แอล พี จี เอ ทัวร์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ รายได้การแข่งขันรวม สามจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
Wow.
อันดับ สี่ ธิดาภาสุวรรณปุระหรือโปรจัสมิน อันดับที่ เจ็ดสิบหก ของโลกเริ่มแข่ง แอล พี จี เอ ทัวร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง รายได้การแข่งขันรวม สี่จุดสอง ล้านเหรียญหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท อันดับ สาม โมริยาจุธานุการหรือโปรโมอยู่อันดับที่ เก้าสิบ ของโลกเริ่มแข่งขันใน แอล พี จี เอ ทัวร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม กวาดรายได้การแข่งขันรวมไปถึง เจ็ดจุดหก ล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทย สองร้อยหกสิบ ล้านบาท อันดับ สอง อาฒยา ฐิติกุลโปรจีนหรือโปรจีโน่โปรดาวรุ่งอันดับที่ สอง ของโลกเริ่มแข่ง แอล พี จี เอ ทัวร์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีทำรายได้การแข่งขันรวม สิบจุดหนึ่ง ล้านเหรียญหรือประมาณ สามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท อันดับ หนึ่ง เอริยาจุธานุการหรือโปรเมนน้องสาวโปรโมอยู่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลกเริ่มแข่ง แอล พี จี เอ ทัวร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า กวาดรายได้การแข่งขันรวมไปถึง สิบสองจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
Yes!
การจะขึ้นเป็นอันดับโลกต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเงินและเวลา และถ้าใครอยากฝึกซ้อมด้วยเครื่อง trackman แบบเดียวกับโปร แอล พี จี เอ ทัวร์ใช้ มาฝึกได้ที่ Wisdom Golf Academy นะคะ